สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับอาชีพพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุ เราคงมาอยู่กับเรื่องของการพัฒนาน้ำมันสัตตโอสถกันนะคะและดิฉันก็ยังคงอยู่กับอาจารย์ณัฐพงศ์นะคะภูมิพิพัฒน์มงคลนะคะประจำวิทยาลัยแพทย์การแพทย์แผนไทย
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ครับ
ธัญบุรีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะใช้ในการทำน้ำมันสัตตะ
โอสถ
โอสถนะคะ
ใช่ครับ
นะคะเอออยากให้อาจารย์แนะนำค่ะว่าถ้าเราจะเริ่มทำกันเนี่ยนะคะ เราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างค่ะอาจารย์
อ่า ก็อย่างที่เราเตรียมไว้ด้านนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
สมุนไพรก็จะหลัก ๆ ที่เรากล่าวไปก็คือมีไพล มีขมิ้นนะครับพวกนี้เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดเอาดินออกก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้จะเป็นหัวเหง้าที่อยู่ใต้ดินนะครับแล้วเราก็จะมาหั่นบาง
ค่ะ
ๆ นะครับ เป็น อันนี้จะเป็นไพลที่เราหั่นไว้แล้ว
หั่นเป็นแว่นๆบางๆแบบนี้นะคะค่ะ
ใช่ครับ เราจะไม่หนาเกินไป แล้วก็จะไม่บางเกินไปไม่ครับเพราะว่าถ้า
ไม่ซอยยิบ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 ไม่ขนาดนั้น
ถ้าจะซอยขนาดนั้นจะทำให้เวลาเราสกัดด้วยความร้อนมันจะเกิดการไหม้ก่อน
อ๋อมันจะไหม้ง่ายอ๋อ
ใช่ครับถ้าหนาเกินไปสารสำคัญที่อยู่ในตัวสมุนไพรก็จะออกมาได้ยาก นี่กับไพล
ปริมาณที่ใช้อะคะอาจารย์
อ่า โดยไพลเนี่ยจะเป็นตัวหลักนะครับ จะใช้ทั้งหมดครึ่งกิโลหรือห้าร้อยกรัมใช่ครับ
ค่ะ ใช้เยอะที่สุด ครึ่งกิโลนะคะ
ครึ่งกิโล ส่วนรองลงมาก็จะเป็นขมิ้นชันนะครับ ตัวขมิ้นชันตัวนี้เราจะใช้อยู่ประมาณ
ค่ะ
สองขีดหรือ สองร้อย กรัม ดองดึง ดองดึงนี่จะเป็นหัวดองดึงแห้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมาเป็นทำการบดหยาบ
ใช้ปริมาณเท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้เราใช้ ร้อย กรัมครับ
ร้อยกรัมประมาณหนึ่งขีดนะคะค่ะค่ะ
ร้อยกรัม หรือหนึ่งขีดใช่ครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็เราก็ซื้อมาแบบนี้เลยครับ
ต่อไปคือการพลู
กานพลู
ก็คือมีจำหน่ายอยู่แล้วตามร้านสมุนไพร
ครับตามร้านสมุนไพรใช่ครับ
โบราณเนี่ยนะคะอันนี้ใช้เท่าไหร่คะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งขีดหรือ หนึ่งร้อย กรัมเหมือนกันครับ
หนึ่งขีดเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ต่อไปตัวต่อไปค่ะอาจารย์
อ่าตัวต่อไปที่เราเห็นอันนี้คือจะเป็นน้ำมันพืชนะครับ
น้ำมันพืช
เราจะใช้น้ำมันปาล์ม
ปริมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
หนึ่งลิตรครับ อันนี้จะ หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรใช้หนึ่งลิตรเต็มๆเลยค่ะตัวต่อไปเป็น
ใช่ครับตัว ตัวนี้ครับจะเป็นพริกขี้หนูแห้ง
พริกขี้หนูแห้งอันนี้ใช้ปริมาณเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
อ่าหนึ่งขีดเหมือนกันครับ
หนึ่งขีดเหมือนกันนะคะค่ะต่อไปค่ะ
ครับ ส่วนต่อไปตัวนี้จะเป็นขิงนะครับเป็นขิง้แก่เอามาตากแห้ง
ขิงแห ง ค่ะ ค่ะเราก็ต้องมาหั่นเป็นแว่นๆก่อนที่จะไปตาก
ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ผึ่งตากให้แห้ง
ใช่ไหมคะ ค่ะ
นะครับ
ปริมาณเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
หนึ่งขีดเหมือนกันครับ
หนึ่งขีดเหมือนกันนะคะเราเห็นถ้วยเล็กกว่าแต่น้ำหนักเท่ากันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ต่อไปค่ะอาจารย์
อันนี้จะเป็นมะแขว่น
มะแขวนค่ะ
ครับ จะมีกลิ่นเฉพาะของเขา
อืมก็หอมนะคะค่ะน้ำหนักเท่าไหร่คะอาจารย์
หอมครับ อาอันนี้ ห้าสิบ กรัมครับ
ห้าสิบกรัมครึ่งขีดครึ่งขีดนะคะต่อไปค่ะ
ครับ ครึ่งขีด ครับ ต่อไปจะเป็นอันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเมนทอลหรือเกล็ดสะระแหน่ เราใส่แล้วมันจะรู้สึกเย็น มันจะไม่ร้อนเกินไปครับ
ค่ะ
เหมือนไป ไปลดฤทธิ์ความร้อนของสมุนไพร
อ๋อเหมือนเอาความเย็นเนี่ยไปดับความร้อนของพริกของขิงอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ของพริกของขิงอะไรพวกนี้ แต่ว่าเราจะผ ผสมรวมทั้ง
อันนี้ใช้ปริมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
อา หนึ่งร้อยกรัมครับ หนึ่งขีด
หนึ่งร้อยกรัมก็คือหนึ่งขีดเหมือนกันนะคะตัวต่อไปค่ะ
ครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นพิมเสนครับ
พิมเส
ลักษณะเกล็ดจะแตกต่าง
น เกล็ดจะคล้ายๆกับอะไรนะเขาเรียกดอกเกลืออะไรอย่างนี้ไหมคะคล้ายๆดอกเกลือเนาะ
อ่าจะเป็นเกล็ดเกล็ดจะเป็นแผ่นๆครับหนึ่งใช่ครับหนึ่งขีดเหมือนกัน
หนึ่งขีดเหมือนกันนะคะ ค่ะแล้วก็ตัวต่อไปสีขาวเหมือนกันอันนี้ละเอียดกว่าเพื่อนเลยค่ะเป็นขาวที่ละเอียดกว่าเพื่อน
อันนี้จะลักษณะคล้ายน้ำน้ำน้ำตาลทรายแต่ว่าเป็น
ค่ะเหมือนน้ำตาลทราย
การบูร
ทำไมเราต้องใช้ถึงสามตัวคะอาจารย์
คือถ้าเราเอานำสามตัวเนี้ยมาผสมรวมกันนะครับ จะเป็นน้ำ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าธาตุวัตถุ เวลามาผสมรวมกันปุ๊บ
ธาตุวัตถุ
ตัวที่ทำละลายคือจะเป็นตัวนี้ เมนทอล เดี๋ยวพอมารวมกันปุ๊บเราคนคนผสมกันจะเป็นน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้รู้สึกเย็น เป็นการแต่งกลิ่นให้หอมด้วยครับ
แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นน้ำนะสีเหมือนน้ำเปล่าเลยนะคะอาจารย์
อ่า ตัวนี้จะเป็นน้ำมันระกำ
น้ำมันระกำ
น้ำมันระกำหรือเมทิลซาลิไซเลตนะครับ
มีกลิ่นหอมนะคะอาจารย์ก็ยังมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะอาจารย์
จะมีกลิ่น อ๋อ ครับอุปกรณ์หลักๆอุปกรณ์หลักๆก็จะเป็นเตา
เตา
หรือถ้า ถ้าเราทำที่ในครัวเรือนของเราก็จะเป็นเตาแก๊สก็ได้ครับก็
เตาแก๊สก็ได้ อาจจะเป็นกระทะไฟฟ้า
อ่าถ้าเป็นไฟฟ้าก็สะดวกหน่อย
อาจจะเป็น
กะละมังกับทัพพีไว้สำหรับผสีม
กะละมังทัพพ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเขียงกับมีดก็เอาไว้หั่นพวกสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ หั่นพวกสมุนไพรนะคะค่ะแล้วก็มีตะหลิวใช้กับกระทะเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่อยากจะฝึกทำนะคะเราต้องเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ให้พร้อมก่อนนะคะแล้วเรามาติดตามกันในคลิปหน้าถึงขั้นตอนของการผลิตน้ำมันสัตตโอสถกันค่ะสำหรับการเรียนรู้แบบเปิดด้วยสื่อมุกนะคะเพื่ออาชีพดีๆสำหรับผู้สูงอายุในวันนี้นะคะก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะจะทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดนะคะตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ